หอมน่ากินมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ย่างเลยค่ะ ลงมาเลยค่ะ
ย่างนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะคอย โอ้โห พูดง่ายแบบแนวสายแบบชอบเนื้อติดมันอะไรอย่างเงี้ยไงต้องแบบตัวนี้นะ
คุณพี่ หนูจะไม่ไหวแล้วนะ อ๋อร้อน
เป็นไง เพิ่งขึ้นมาจากกระทะเลยอะ
อ๋อ あのはじめまして私はเอกิเดโดโซโรชิคุโอเนสไกชิมัสวันนี้เปิดตัวด้วยภาษาญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเอกรับหน้าที่มาเป็นพนักงานร้านบุฟเฟ่ใจแอน วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวเรามีแขกรับเชิญของเราเช่นกันวันนี้เราจะมาบริการคุณพี่เขานั่นก็คือแทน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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
พี่วีเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า
<laughs> ยังอยู่อีกนานๆหรือเปล่า
วันนี้อย่างที่บอกไปวันนี้จะมาบริการคุณพี่โดยที่ว่าน้องอ่ะจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟให้คุณพี่เองวันนี้
โอ้โห โอ้โห ดีงามอะไรเช่นนี้คะ
เบื้องต้นเลยขออธิบายให้คุณผู้ชมก่อนนะคะว่า
มาดูกันซิ ค่ะ เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
เราอยู่กันที่ <laughs> ลืมไปคุณพี่ขอบคุณค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ฟอร์จูนนะจ๊ะหรือรถไฟฟ้าสถานี
จ้ะ พระรามเก้า
พระรามเก้า
<laughs>
<laughs> ซึ่งร้านที่เราอยู่ก็คือร้านใจแอนเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะก็คือ่
ใช
มีทั้งปิ้งย่างแล้วก็ชาบูแต
แล้วก็ชาบูแล้วถ้าสมมุติว่าเรามาคนเดียว
่ แล้วเรากลัวกินไม่หมด
รู้สึกบุฟเฟ่ไม่ไหว
เราเลือกเป็นเซตแบบ
มีเป็นแบบอาหารชุดๆ เป็นเซตได้ด้วยนะ
ใช่แล้วอ๋อหิวหรือยังคะวันนี้
ว้าว หิวมากแล้วค่ะ
ปาคุณพี่หนูจะพาคุณพี่ไปกิน
ไป เชิญค่ะ นำเลยค่ะ
นะจ๊ะ
จ้ะ
คุณพี่เบื้องต้นนะคะทางร้านขอเสิร์ฟด้วย
ไงล่ะคะ ถั่วแระญี่ปุ่นจ้ะ
ถั่วและจ้า แล้วก็เฟรนช์ฟรายจ้าเป็นของทานเล่นก่อนนะคะเมนูให้คุณพี่ดูนะคะว่าจะเลือกอะไรบ้าง
ว้า ว โอ้โห ค่ะ ดูเลยค่ะ ขอเมนูที่ signature นะคะไปค่ะ
เด็ดเด็ดดวงๆแน่นอนสักครู่นะจ๊ะคุณลูกค้าขา
จ้าเชิญค่ะ
คุณพี่ขา
มาค่ะ
ระหว่างที่เรารอเมนูที่เราสั่งไปเมื่อสักครู่นี้นะจ๊ะ
เรามาทำน้ำจิ้มสูตรพิเศษกันก่อนกับทางร้านนี้
ใช่แล้วต้องแนะนำก่อนว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะจ๊ะ
ตัวนี้คือยากิมิ
ยากิมิ
แล้วก็ตัวนี้คือโคจิจัง
ต้องใส่ในส่วนของส่วนผสมอันนี้ที่เป็น
ทาเระ มันคือซอสที่ปรุงขึ้นมาพิเศษสำหรับ่ร้านนี้ค่ะ
ใช ยังไงคะคุณพี่
ก็ก่อนอื่นก็เทลงไปเลย
เทลงไปนะ
เทลงไปนะคะฟึบพอแล้วค่ะ
กรุบกริบมันจะแบบนี้
แล้วก็ตะเกียบค่ะ มาคนคนคน
ตะเกียบคนคนคน เราก็
ขอด้วยสิคะ
อะไรอ่ะ <laughs> ไม่ให้ได้ไหมล่ะ เราก็ต้องคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ
อ่าใช่ แล้วมันจะแบบว่าอร่อยมาก
อันนี้ก็ได้รสชาติในส่วนของความเป็นญี่ปุ่นแล้วนะคุณพี่
อ่า ใช่ อื้อหืออร่อยอร่อย
โอ้ยเลิศเนาะ
แล้วถ้าอยากได้ความเป็นไทยนะนี่เขาก็เตรียมนะคะ
พริกกระเทียม
พริกกระเทียมแล้วก็มะนาว
คุณพี่จะปรุงเลยใช่ไหม
ใช
ของน้อง่อ่ะขอเป็นแบบดั้งเดิมญี่ปุ่นละกัน
ค่ะ เออมันอร่อยเนาะแต่แบบพี่ชอบความแซ่บๆแล้วก็เติมกระเทียมไปหน่อยสายแบบเน้นกระเทียมแล้วก็ขอเพิ่มความเผ็ดอีกนิดนึงให้ความเป็นไทยนิดนึงเลยนะคะ
อืม อื ม อืม ในเมื่อเรามาเสิร์ฟในส่วนของเฟรนช์ฟรายแล้วเราลองเฟรนช์ฟรายก่อนไหม
ลองเลยค่ะน้องเอกค่ะ
อืม
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟเป็นไง
อืม กำลังร้อนๆเลยคุณพี่
ใช
อร่อยเลิศๆมาแล้วจ้านี่ขอเสิร์ฟเป็นแบบว่าซูชิโรนะจ๊ะเป็นแซลมอน
่ โอ้โห อันนี้เป็นอะไรคะ
ซูชิโรแซลมอน
แซลมอนโรลว้าว
และอันนี้คือสลัดปูอัดค่ะ
อือหือดีงาม
ชอบเนี่ยของโปรดน้องเลยน้องสั่งมาเพื่อตัวเอง
ใช่อาจารย์
<laughs> อันนี้เป็นโรอีกอย่างหนึ่งนะคะแคลิฟอร์เนีย roll
ปเนียโร โอเคค่ะไปค่ะไปอาจารย์อื่นมาได้
อ่ะไปจ้าเดี๋ยวมาเรื่อยๆเลยนะคุณพี่รอก่อนนะคุณพี่หนูเอากระทะมาเลยดีกว่าเสิร์ฟกระทะ
อ่ะกระทะตั้ง
กระทะตั้งไฟได้เลยคุณพี่อันนี้เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะจ๊ะเป็นอันนี้อ่ะ
เขาบอกว่ากระทะ
หมู ค่ะอันนี้เป็น
หอยแมงภู่โอ้โหตัวโตโต
หอย ตัวใหญ่มากอ่ะอันนี้เป็นปลาหมึกจ้าหมึกนะจ๊ะหมึกราดซอสมาแล้วนะจ๊ะนี่เป็นไส้กรอกจ้า
ปลาหมึ ก ไส้กรอกอือหือ
อ่า อ่ะคุณผู้ชมขาตอนนี้ของมาครบบางส่วนแล้ว
อ่า บอกได้เลยนะคะว่าย้ำว่าบางส่วน
บางส่วนแล้วคือแน่นมากคุณพี่
เพราะว่า เราจะเริ่มเปิดเตากันแล้วนะคะ
ใช่เปิดเตาเลยค่ะคุณพี่ขา
อืม
แต่บอกเลยว่าเตานี้คือร้อนดีมาก
ดีงามมาก
อันนี้คือหมูสไลด์บางๆนะจ๊ะคุณพี่ขา
หมูโฮมรัน
yes
เออ
อันนี้สไลด์แบบบางมากๆคุณผู้ชมแบบน่ากินมากเลยค่ะคุณผู้ชมขา
เอ อ ค่ะ
อ่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย โรยงามาหน่อยๆนะจ๊ะ
อ่าแล้วก็นี่เมนูไก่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 ไหมหรือไม่ใช่อันเนี้ยคือหมูสะเต๊ะโบราณเอ
อะไรอ่ะ อ๋อเหรอ อันนี้ไก่อันนี้ไก่
อ ระหว่างรอ
อ่ะฮะ
จัดเลยจ้ะแซลมอนโรได้ข่าวว่าของโปรดคุณไม่ใช่เหรอคะ
โล ใช่แล้วเอาละเนาะ
เชิญจ้ะ
อิตาลีมาส
โอเค
อืม อืม
ไง
อืม เออ
ดีงาม
ดีงาม
พี่จะแอบแย่งชิม
อือหือ
สลัดปูอัดคือน้ำสลัดดีงามมีความแบบเข้มข้น
อืม
ดูจะมีความแซ่บนะ อื
อืมเป็นไง
ม
แซ่บไหม
แซ่บมากน้องเอกชิม
ด้วยความที่เป็นสลัดอะเนาะ
ใช่ คือแบบดีงามมากนะคะ
นะคะ กินแล้วนะ อืม อืม
เป็นไง
อย่างที่คุณพี่บอก
เข้มข้น
ลงหมดเลยไหม
ทีละตัวทีละตัวค่ะ
สวยๆไหมเอาทีละตัวสองละกันคนละตัวคุณพี่
เอาพี่ขอไอเมนูกุ้งที่เป็น signature อะที่เขาทางร้านแบบแกะมาให้
อืมที่แกะมาให้เลยคุณพี่
นี่แอบถามทางร้านมา เขาบอกว่า
ว่า
signature มากคืออะไรรู้ป่ะ คือเชฟเนี่ยก็มีการแกะเปลือกกุ้งให้ที่ร้านเลย
เลย
ย่างเลยค่ะ ดีงามมากสำหรับหลาย
อืม
ๆ ท่านบอกว่าเวลาไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วไม่อยากกินกุ้งเพราะขี้เกียจแกะ ตัดปัญหานี้ได้เลย
อืม
ดีงามอะแต่ถ้าใครที่แบบชอบไซส์จัมโบ้จัมโบ้ก็เอาตัวนี้ลงไปด้วย
อือหือ อ่าด้วยละกันเนาะสองตัว
สัก 2ตัวเรา 2คนเดี๋ยวจะทะเลาะกันนะคะ
ใช่จ้า
แค่นี้ก็เต็มแล้วค่ะ
โอ้โหคุณพี่ขา
ไหนพื้นที่เนื้อของพี่ไปไหน
<laughs> อ่ะต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย ท้องปลาแซลมอน
ท้องปลาแซลมอน
อ๋อ ต้องลองแล้วจะ
เดี๋ยวก่อนบุฟเฟ่ที่นี่มีท้องปลาแซลมอนด้วยไง
แน่น <laughs> ใช่
ลงไป1ชิ้นพอค่ะ ที่มันจะแบบว่าทะเลาะกันแล้วค่ะ
ชิ้นนะจ๊ะ
เดี๋ยวรอให้แบบว่ายุบๆหน่อยนะ
อืม ยังมีที่อยู่นะอีกทีนึงแล้วกันจะได้ไม่ต้องแย่งกันเนาะ
ใช่ใช่
ได้จะตามสบายเลย
<laughs>
ดัลลี่มิโซะมาแล้วจ้า ไม่มีพื้นที่คุณพี่
นี่ไงก่อนที่เราจะเอาอย่างอื่นลงพอนี้ใกล้ๆมันสุกสักหน่อยแล้วแต่เรายังกินไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพักไว้ตรงนั้นก่อนได้
อืมพักยังไงดีให้เธอไปพัก
พัก
พักพักกันสักก่อน
เอาไว้ ให้เธอไปพัก พักกันสักก่อนให้รู้แน่นอน เผอิญเกิดนานแล้วผ่านมานานแล้วไม่ทัน
ฉันเล่นอะไรเนี่ย <laughs> นี่เนี่ยไส้กรอกได้แล้วนะจริงๆอ่ะ
ดีงามเอาเลยค่ะน้องเอกเอาไป
เนาะ
อ่ะลองกิน
อ่ะอันนี้อ่ะ
ไส้กรอก
อืม เลิศตูตามาก
เราไม่ทันเห็นกุ้งเราก็จะ
ชอบเสียงจังเลยอ่ะคุณผู้ชม
เสียงดีงามมาก
อ่ะอันนี้ได้ว้ายไม่คุณพี่
<laughs>
<laughs> อ่ะไม่เป็นไรเราตัดได้ตัดยังไงฮะตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
ลดแล้วลดไปแล้ว จ้ะ
ไก่นะจ๊ะ
อันนี้ผักเคียงเขาก็เยอะแยะมากมายเลย
อืม อ๋อร้อน <laughs>
เป็นไง เพิ่งขึ้นมาจากกระทะเลยอ่ะ
อ๋อ ร้อนแต่ว่ารสชาติของน้ำจิ้มบวกกับไก่ที่หมักมาอย่างดีอ่ะ รสมาก
สลัดมันฝรั่ง
อืม
กินแกล้มไปค่ะลองดูซิเป็นไงเดี๋ยวจะลองชิมอันนี้ หมูสเต๊ะโบราณ
อืม เนี่ย ได้อยู่ไหม
อือหือ พอจิ้มกับน้ำจิ้มมันแบบดีมาก
สลัดนะจ๊ะ อืม โอเคเลยอ่ะ
น่าจะโอเคของจริงค่ะ คุณกินไป 2-3 คำแล้ว 4 คำแล้ว
อืม
ดีงาม
อย่าหยุดคุณมิ้อย่าหยุดแล้วทำไม
ไม่ต้องให้อธิบายแค่ดูด้วยภาพค่ะ ก็รู้แล้วนะคะ ขนาดนี้เลยเหรอ
เอาคุณพี่
เครื่องดูดควันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะตลบอบอวนควันอยู่กับเราใช่
ด้วยความที่ว่าเรา ปิ้งย่างใช่ไหมควันนะ
เป็นธรรมดาค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้อะไรนะคุณพี่หมูสะเต๊ะใช่ไหม
หมูสะเต๊ะโบราณ
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
ชิ้นขนาดนี้เลยเหรอคะคุณ
อันได้นอนหนูตัด
คุณไม่ตัดแบ่งเลยใช่ไหม
อย่าได้แคร์คุณพี่
โอเคจัดไปค่ะ เป็นไง
อืม อืม
ดีงามบอกเลยเมื่อกี้ลอง
อันนี้ยังไง อืม
นี่เนื้อสไลด์ จริงๆมีทั้งแบบราดซอสกับไม่ราดซอสด้วยนะ
อืมอันนี้เนื้อตัดมาแล้วคุณผู้ชม
เนื้อสันพิเศษ
อืม
นี่เนื้อสันพิเศษพอแล้วค่ะ
อืม พอแล้วนะอ่ะ
เรามาอีกหลายอย่าง
ต่อไปจ้าคุณผู้ชมหา น้องลาย น้องลายน้องลาย
เออ
อืม
เนื้อของเขาก็มีหลากหลายเมนูมากเลยนะ
หอมน่ากินมากเลยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ลิปอายมิโซะนะจ๊ะ
ใช่ ริบอายโอ้โหแล้วราดด้วยมิโซะค่ะช่วยค่ะช่วยค่ะมันพัวพัน
อืม อืมช่วยจ้ะ โอ้
<laughs> ช่วยค่ะ
อ่า โจคารุบิค่ะคุณพี่ขา
โจคารูบิเนื้อโจคารูบิย่างเลยค่ะลงมาเลยค่ะ
ย่างนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะคอยโอ้โห พูดง่ายแบบแนวสายแบบชอบเนื้อติดมันอะไรอย่างเงี้ยไงต้องแบบตัวนี้นะ
คุณพี่ หนูจะไม่ไหวแล้วนะ หนูจะกินแล้วนะจริงๆอันเนี้ยเริ่มสุกแล้วเนี่ย
เห็นแล้วแบบใช่ไหมสายเนื้อส่วนใหญ่เขาแบบลงปึ๊บพับปึ๊บพับแล้วก็กินเลย
แน่ใส่เนื้อจริงๆอ่ะ เป็นแบบ มีเดียมแรก็คือแบบราวๆนี้นะ
ใช่เอาเลยค่ะไปเลยค่ะใส่จานตัวเองเลยค่ะ
อืม เขาทำนี้สิ
ค่ะเชิญเลยค่ะห่อเลยค่ะ
อืม นะจ๊ะนะเราต้องกินแบบ
นี่เครื่องเคียงนะก็มีเยอะแยะมากมาย
เป็น original ญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ
ใช
ใส่ไปจ้า
่ นี่
จริงๆอ่ะเราต้องให้เต็มเต็มคำนะคุณผู้ชม
ติดมัน จัดไปเลยค่ะ
อืม
ดีงาม
ชอบอ่ะ อร่อยใช่ไหม ทุกอย่างโอเคมากคุณผู้ชม
นะมา เอา
คุณผู้ชมค่ะต้องบอกก่อนว่าบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างของร้านนี้นะคะมีทั้งหมด2ราคาด้วยกันค่ะ
คือ399 และ469ค่ะต่างกันนิดเดียวนะ
กับ ใช่แล้วค่ะต่างกันนิดเดียวแต่ว่า
แล้วมันต่างกันยังไงบ้างยังไงอ่ะ
ก็คืออย่างที่บอกไปก็จะมีในส่วนของเนื้อเกรดพรีเมียมหรืออะไรไงก็ว่าไปและคุณผู้ชมจะได้ในส่วนของน้ำหวานอย่างเช่นแก้วนี้
ไข่มุกไต้หวัน
และ
ไหนชิมสิ
ชาเขียวลาเต้จ้าเป็น refill ด้วยนะ
ชาเขียวลาเต้มีไข่มุกด้วยจริงป่ะ โอ้โห อย่างนี้สายชาไข่มุกนี่แบบดีงามมากๆยังไง
แต่ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ชอบน้ำสองรสนี้
อ๋อ
นี่ค่ะทางร้านมีให้เลือกเลย
ว้าว
โอ้โห
เยอะมาก เพราะว่าที่ร้านนี้เขามีเคาน์เตอร์ชาอีกแบรน่ด์หนึ่งอยู่กับร้านเลย
เป็น ใช หลากหลายแต่อย่างที่บอกไปโปรโมชั่นที่เป็นบุฟเฟ่ต์แบบ refill ก็คือจะมีชาไต้หวันไข่มุกกับตัว
ไข่มุกกับ ชาเขียวลาเต้ที่ refill ได้ตลอดถ้าอยากกินอย่างอื่น
ชาเขียวลาเต้เท่านั้นแต่ถ้าอยากจะกินใช่แต่ถ้าอยากจะกินตัวอื่นก็คือเสียเงินตามปกติตามราคาไป
ก็ตามราคา ก็สามารถสั่งกินได้ต่างหากได้
อืม
โอ้โห เยอะแยะมากมาร้านเดียวอยู่กันยาวๆไปนะคะ
เลิศเลิศคุณผู้ชมค่ะ ถ้าใครอยากจะมากินปิ้งย่างบุฟเฟ่ต์แบบเราแบบนี้นะจ๊ะสามารถมาได้ที่ไหนครับคุณพี่
ใช่ ฟอร์จูนรัชดาค่ะ ร้าน Giant เดินทางง่ายมากเลยย้ำกันเลยนะคะ
อืม
ก็คือ MRT เนี่ยสถานีพระราม 9 หรือถ้าเอารถมาก็แน่นอนสะดวกมากสำหรับที่นี่ที่จอดรถเพียบนะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้สาวเสิร์ฟสวยๆของเอกในวันนี้ทำหน้าที่ดีไหมคุณพี่
ค่ะ เหมือนอาชีพที่ใฝ่ฝันเลยใช่ไหมคะเนี่ย
จริงๆอยากเป็นแอร์โฮสเตสแต่ว่า
อ่า
ได้ถือแบบนี้ก็มาเสิร์ฟคุณพี่ก็ได้อยู่นะคะคุณพี่
<laughs> โอเคค่ะ
นะ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะจ๊ะ บาย
สวัสดีค่ะ
อ่ะปิ้งต่อจะเปิดไฟ